อาชีวศึกษา พัฒนา เสริมคุณค่าความรู้คู่สร้างสรรค์สายช่างเก่งกล้าทำอย่างฉับพลัน บริหารมุ่งมั่นไม่หวั่นใจ เรียนดีมีความสุขสู่ความฝัน ฝึกมือกันก้าวไกลไปข้างหน้าลงมือทำจริงจังทุกเวลา สู่วันหน้ามันคงที่ยังดืออยากเรียนแบบสนุกไม่น่าเบื่อ ที่ไหนมีให้เลือกเรียนมากมาย อย่ากังวลไปเลยแค่อยากไป อาชีวะช่วยทำให้ฝันเป็นจริง อุตสาหกรรมช่างเชื่อมช่างโลหะช่างไฟฟ้าช่างยนต์อิเล็กทรอนิกส์ถ้าชอบสร้างชอบซ่อมใช้เครื่องมือ อุตสาหกรรมคือทางเลือกที่ใช่เลย ฝึกงานจริงเรียนรู้จากของจริง ไม่ใช่แค่ในตำรา เรียนสนุกธุรกิจ ชอบการบริหาร ฝันอยากเป็นนายเองมาที่นี่ การตลาดการบัญชีหรือจัดการ คลังสินค้าขนส่งครบวงจรมั่นใจในอาชีพมุ่งสู่อนาคต ทุกทักษะพร้อมสร้างธุรกิจของตัวเอง เทคโนโลยีธุรกิจออนไลน์ เขียนโปรแกรมสู่โลกดิจิทัล สารสนเทศคอมพิวเตอร์เชื่อมต่ออนาคตดิจิทัลพร้อมพัฒนาศิลปกรรมออกแบบสร้างสรรค์ จากภาพวาดแสดงความรู้สึก ไม่ใช่แค่ศิลปะแต่สื่อสารใจสร้างแบรนด์มืออาชีพจากงานศิลปกรรม คหกรรมทำอาหารการท่องเที่ยวบริการสนุกเรียนรู้ไม่มีเบื่อ การท่องเที่ยวท่องโลกกว้างเรียนสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้เต็มที่เกษตรประมงทำธรรมชาติป่าเขา พืชสัตว์เรียนรู้ใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมการเกษตรและประมง สนุกกับสิ่งที่รักพร้อมเข้าใจในโลก อาชีวะ เรียนไง ได้งาน อาชีวะจบไว้ลงมือทำจริง ทางเลือกมากทั้งทำงานและเรียนรู้ บางอาชีพได้เริ่มงาน มีรายได้ ตัดสินใจดีแล้วเรียนอาชีวะ เพื่ออนาคตที่มันคงและรุ่งเรือง อาชีวะคือทางเลือกที่ใช้แน่นอน อาชีวศึกษาสร้างอนาคต เรียนสนุกลงมือทำจริง พร้อมทำงานและก้าวต่อไป ไปด้วยกันสู่ความสำเร็จในทุกฝัน